รัก ของพี่ มันไม่มี ความหมายดอก รัก ของชายบ้านนอก
ยงอยู่สี่ปีแล้วก็วง
เดินสายร้องเพลงอยู่กับนักร้องดังๆหลายวงเลย
ครับผมผมเป็นนักร้องลูกทุ่งไง
เป็นนักร้องลูกทุ่ง
แล้วก็ โอ้ยร้องอยู่เพลินพรมแดน ค่าตัวทีแรกเลยอ่ะให้ผม
ครับ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทต่อ
ค่า ต่อต่องาน
ต่องาน
ครับ เคยไปครับเคยไปครับ
อืม
แล้วก็ทีนี้พอมามาผม ออกแบบตัดชุดแดนเซอร์ได้ไงเขาก็เพิ่มค่าตัวให้มาเป็นพันหก
อืม อ๋อ
พันหกทีนี้ก็ได้นู่นนั่นนี่ ค่าตัวด้วยแล้วก็ไอ้ค่าสารพัด อยู่กับเพลินพรมแดนสิบเอ็ดปี
อ๋อ
ไปอยู่วงพุ่มพวงสิบเอ็ดปีพุ่มพวงอ่ะ พอ ตอนป่วยนะ โทรมาหาพี่มาหาหนูหน่อยก็ไป
แล้วครับ
พ่อผมคุณพ่อจ่อย
อ๋อเป็นพ่อของอ่าอ่าพี่จอยไมค์ทองคำ
จ่อยไหมครับ ครับ
อืม
จ่อยโลมิตนั่นแหละ
จอยโรมิต
ครับ
อ๋อ
ลูกชายผม
อ๋อเป็นลูกชายของเอ่อ
ครับแม่เขาก็เป็นโรคเดียวกับเมียผมที่เสียไปแล้วเนี่ย เป็นโรคมะเร็ง
อืม
เออ
อืม
ก็
ครับผม
ตอนงานตอนงานสอนเพชรอะลูกมามันก็ไม่โทรบอกเราก็ไม่ได้ไป
อ๋อ
เออ
ฮะ
เออ
แต่ก่อนนี้ร้องเพลงอะไรอยู่ครับแต่ก่อนเนี้ฮะ
ผมร้องเพลงตัวเองเยอะ
ครับผม
ลูกชายเจ้าพ่อมั่งแล้วก็แล้วก็ มาตอนหลังเนี่ยผมไปไปประกวดแล้วก็ไปร้องเป็นเงาเสียงศรคีรี ยิ่งยงอยู่สี่ปีแล้วก็วง
อ๋อครับผม เดินสายร้องเพลงอยู่กับนักร้องดังๆหลายวงเลย
ครับผมผมเป็นนักร้องลูกทุ่งไง
เป็นนักร้องลูกทุ่ง
แล้วก็ โอ้ยร้องอยู่เพลินพรมแดน ค่าตัวทีแรกเลยอ่ะให้ผม
ครับ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทต่อ
ค่า ต่อต่องาน
ต่องาน
ครับ เคยไปครับเคยไปครับ
อืม
แล้วก็ทีนี้พอมามาผม ออกแบบตัดชุดแดนเซอร์ได้ไงเขาก็เพิ่มค่าตัวให้มาเป็นพันหก
อืม อ๋อ
พันหกทีนี้ก็ได้นู่นนั่นนี่ ค่าตัวด้วยแล้วก็ไอ้ค่าสารพัด อยู่กับเพลินพรมแดนสิบเอ็ดปี
อ๋อ
ไปอยู่วงพุ่มพวงสิบเอ็ดปีพุ่มพวงอ่ะ พอ ตอนป่วยนะ โทรมาหาพี่มาหาหนูหน่อยก็ไป
อืม
พอบอกว่าถ้าถ้าหนูหายดีแล้วนะพี่พาหนูไปชะอำนะไปเที่ยว หาดไอ้ทะเลทะเลอ่ะแล้วก็เราจะไปเช่าบังกะโลอยู่เงี้ย
ครับ
เขาก็รักเราแหละแต่ผมไม่มีอะไรเลยนะ เขาก็รักรักเราแหละแต่ทีนี้ว่ามันก็
อืม
เหตุการณ์มันก็ผ่านไปเนาะ
ครับ
ทุกวันนี้ผมก็ยังคิดภาพเก่าๆฮะ
คิดคิดถึงแม่พุ่มพวง
ร้องแถวไหน
ผมเหรอ ผมก็ร้องอยู่วงลูกทุ่ง
วงลูกทุ่งมีมีมีเพลงเป็นของตัวเองไหมครับ
มีครับมีเพลงลูกชายเจ้าพ่อ
ลูกชายเจ้าพ่อ
เออ
ได้ได้ออกได้ออกแผ่นเสียงไหมสมัยก่อน
ออกครับ
ไม่
เมื่อก่อนโอ้ตามตู้เพลง
ไม่คืนนี้
อืม
ขึ้นซะหน่อยดิ
สองเนี่ยสองมือประนม
ไม่
ก้มลงบรรจงไหว้กราบ
ไม่คืนนี้ขึ้นซะหน่อยดิ
สองแก้มยังไม่รู้เลย วันนี้วงอะไรไม่รู้
ไม่พี่แขกไง
โอ้เลย
ลูกชายสอนสุพรรณไงไอ้ลูกชาย
เออโอ้ย เพื่อนกัน
เพื่อนกับ
แม่มันน่ะฝาก ไอ้สอดเพชรก่อนจะเสียนะ เฮ้ยฝากแม่ด้วยนะไอ้ฝากเมียด้วยนะเฮ้ยมันจะไปไหนแล้ว คงอยู่ไม่ไหวแล้วเงี้ย
อ๋อ
ทุกวันนี้ลูกชายเขาก็เรียกผมพ่อ
อืม
เรียกผม
อ๋อนี่รุ่นรุ่นเดียวกัน
อืม
ศรเพชรรุ่นเดียวกันโอ้โหเมื่อก่อนร้องเพลงเชียร์รำวงกันหน้าวัดสะพังลานเนี่ยสู้มัน
สอนเพชรได้เหรอ
อืม
ไม่ได้มันร้องทนกว่า
อ๋อ
ร้องเพลงเชียร์รำวงไปแล้ว เอ้ย
คิดถึงอดีต
คิด
พอมาเห็นวงดนตรีตอนทุกยุคเนี่ยอย่างน้องต้นข้าวเอาเพลงเก่าๆมาร้องให้รู้สึกยังไงบ้างครับ
มันก็โอ้โหมันก็ดีนะ ผมพายไอ้เนี่ย ไอ้เดี๋ยวก่อนไม่ใช่มันต้องไม่ใช่ต้นข้าวป่าแป้งป่าแป้งเนี่ยผมสอน
ปะแป้งอ๋อเหรอ
สอนสอนร้องเพลงมาอยู่ที่สวนผมเนี่ย มานั่งพ่อเขาก็มาด้วยมานั่งสอนตอนนั้นแฟนผมยังอยู่เขาก็สอนด้วยสอนสอนร้องเพลงพุ่มพวง
ฮะ อืม
จนเก่งเก่งปุ๊บไปประกวดพอไปประกวดปุ๊บบอกบอกบอกไอ้ บอกโน้ตบอกเอ่อสุนารีนะว่าหนูอ่ะเป็นหลานของศรศรีคีรีพัน
ศรศรีคีรีพันธ์
เขา เออเขาเลยให้เป็นที่หนึ่ง
<laughs> คุณอาศรศรีคีรีพันธ์ชื่อในวงการ
ลูกชาย เออนัก ลูกชายก็เหมือนกัน
ครับผม
ไปประกวดเขาบอกว่าผมเป็นลูกศรศรีครับเขาเลยคนร้องดีกว่ามันมีคนหนึ่งอ่ะ
อื
มันเลยไปได้เป็นที่หนึ่ง
ม อืม วันนี้นักร้องสองชั่วโมงเนี่ย
ต้องเขาป่าประกาศ
อ๋อเหรอลุงลุงยังไงลุงเขาแสดงชั่วโมงนึงลุงลุง
เขาบอกเล่น
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
เล่นเองแม่น้ำแคว
ฮะ
มา มันตีมา
อ๋อ
แล้วเองก็พอสวัสดิ์
เออ
ต้องไปต้องพัทยาวัดจีน่า
อืม
แล้วเนี้ยเนี้ยใต้มาเยอะนะเนี้ย ใต้อ่ะ
อืม
มันติดตามมันนะ
ครับ วันนี้ลุงลุงพร้อมหรือยังวันนี้พร้อมมาหน้าเวทีหรือยัง
ฮะ
วันนี้มาชมคอนเสิร์ตไหม
มา เดี๋ยว
วันนี้
เออ
ลุงจะรำวงได้ไหม
ได้ ไอ้นั่นปีที่แล้วเนี่ยไอ้ลูกของเราอะ
ฮะ
ลูกซ่อนเพชร
ก็มาบอกเมื่อเช้านี้บอกว่า
ยังยังเลือดเท่าไรตังค์ละมาเล่น
นี่นี่นี่ก็สอนเพชรสอนสุพรรณมาวันเนี้ย
เออตอนเพชรซ่อนสุพรรณนะ
วันนี้ก็สอนเพชรสอนสุพรรณมา
เออปีที่แล้วเนี่ยเลือดต้องไล่ไล่แซน
เออ
มาเล่นอะปีนี้ก็มาอีก
เออ
แต่ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ต้นข้าวร้องก่อน
เออใช่
พอร้องก็ไอ้ไอ้นี่วิธีเดียวกันแหละ
ใช่
ไอ้ไอ้ต้นข้าวมันมามามาแต่ตัวมา ไอ้
เป็นศิลปินรับเชิญ
เออแล้วเจอไอ้ มันมาเล่นมีคนจองมาสุพรรณมาเล่นรับหมดแล้ว
โอ้เขางานเยอะ
ทุกข้อทุกข้อเคยได้
เออเขามีคิวงานเยอะมากในสอนสุพรรณเขาก็มาบ่อย
เขามี มันตี มาเล่นทุกข้อ นี่ก็มาติดตามนี่เดี๋ยวก็ไปที่ไหนไม่รู้ดอกมะเกลือหรืออะไรไม่รู้
ลุงไปลุงไปกี่เวทีแล้วที่ไปชมน้องต้นข้าวเนี่ย
<laughs> ต้นข้าวเนี่ยโอ้โหเงินมันเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ลุงอุ่นเครื่องใช่ไหมเนี่ยอันนี้คืออุ่นเครื่องใช่ไหมเนี่ย
เออ
วิสกี้ เอาอุ่นเครื่องพี่จะไปหน้าเวทีวันนี้
อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวก่อน
โอเค
นี่ไอ้
<laughs> ฮะ
ลูกสาวมาจากนั่นนะ
ยังไงฮะ
มามาจองโต๊ะไว้เท่าไหร่ไม่รู้
อ๋อลูกสาวจองโต๊ะไว้ให้แล้ว
ฮะ
ลูกสาวจองโต๊ะไว้ให้แล้ว
ลูกสาวเลย
ใช่
เออมันมา
เออ
จองจากจังหวัดกาญมายุ
เหรอ
มาถ่ายมาจองโต๊ะไว้ให้
โอ้
มันมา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 ซื้อมาซื้อโต๊ะซื้อโต๊ะที่ว่าโต๊ะนั่งโต๊ะอีก
ตัวละร้อย
เขาไอ้ของนั้นน่ะ ของโต๊ะจีนน่ะ
อ๋อโต๊ะจีนโต๊ะจีนสามโต๊ะละสามพัน
มานั่งหน้าเวทีเลย
โอ้
นี่เขา นี่มาตะวันนี่เนาะ
โอ้
จองไว้ จองให้พวกพวกเขาอะ
โอ้ ครับผม ลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดสิบกว่าแล้ว
แปดสิบเท่ากับลุงคนนั้นเลย
อุ้ย
ฮะ
นี่ถ้าแปดสิบกว่ารุ่นพ่อแล้ว
แปดสิบกว่า เบียร์แล้ว
ไม่ ผมเพิ่งหกสิบเก้าเอง
โอ้หกสิบเก้านะ
โอ้ย
หกสิบเก้าปีปีหน้าก็เจ็ดสิบแล้วอ๋อนี่แปดสิบอ๋อเป็นเป็น
ทราบไหมล่ะ เจ็ดแปดสิบสามแล้วพอซ่อซ่อง ซ่องสี่เก้าห้าไอ้สองสี่แปดห้า
อ๋อ เออ ครับครับเอาโอเคครับลุงขอบคุณครับ